มา
อืมโอ้โห
อังลูกสุดท้ายยังไง
เต็ม
โดน
ดอกครับ
อ่าเอาแล้วครับ นี่ฮะยิ้มเลยครับ
สีเหลืองอเมซอนบ่นี่นะ
และที่ผม รู้สึกตลกนี่คือซาโตะ
เขาทั้งสองคนเลยครับ
ต้องบอกว่าต้องจดจำไปตลอด
เชียวเวทราชดำเนิน
เก็บเก็บแล้วนะเก็บแล้ว
And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting out of the blue corner, ทู เค เอ Muay Thai legend บัวขาว บัญชาเมฆ Gentlemen.
แข้งขวานะครับของโยชิฮิโร่ซาโตะครับ บ่งบอกถึงความมั่นใจครับโอ้โหบัวขาวนี่ต้องชกระวังเลยครับโอ้มาฮุกซ้ายครับโอ้โห
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เปิดเกมมาแบบนี้ครับพี่แชมป์ว่าไงครับ
หัวทิ่มไปทั้งคู่ครับเอาครับเชื่อว่าเดือดแน่นอนครับ น็อกไม่น็อกเท่านั้นเองครับคู่นี้ครับเดินต่อครับตอนนั้นบัวขาวก็ต่อยหมัดครับแม่
โอ้โห โอ้ต้องดูแล้วครับ ครั้งก่อนครั้งแรก สิบสี่ ปีที่แล้วบัวขาวโดนน็อกที่ญี่ปุ่นครับ วันนี้บนแผ่นดินไทยที่บ้านของมวยไทยบัวขาวจะน็อกคืนได้ไหม
อ่าแต่ต้องบอกว่าพี่บัวขาวเองเนี่ยก็เคยโชว์พลังหมัดชกกับซาโตะเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องดูว่าแกจะใช้อาวุธอะไรครับโอ้โห
โอ้ โอ้โห
แหมดูแข้งลูกนี้ครับสวยงามครับแต่ดูครับทางด้านของซาโตะเองแกดูนิ่งครับไม่สนใจอะไรทั้งนั้นครับอ่ะเข้าวงในไต่ไปทีนึงครับ
โอ้โห
โอ้โหใครบอกว่ามวยญี่ปุ่นนี่เข้าในไม่เป็นรองใครครับ
โอ้ตีแรงตีจิกเลยแชมป์
โอ้โหไม่ธรรมดาครับเอาครับหมัดหมัดครับของ
โอ้ต่อยท้อง
บัวขาวครับเตะซ้ายครับ ซ้ายคืนมาครับซาโตะแล้วล็อกโอ้โห
โอ้โห
โอ้ไม่ง่ายนะครับแบบนี้ไม่ง่ายแล้วครับซาโตะมาแบบนี้นี่โชว์ความแข็งแกร่งแล้วครับ
เอ้ยกลับก่อนมานี่
ต้องบอกว่าลูกล็อกเมื่อกี้นี่สวยงามเหลือเกินครับแต่บัวขาวนี่ชัดเจนเลยครับมาด้วยพลังหมัดครับสำหรับไฟนี้ครับโอ้โห
นี่นี่นี่ เพชร
โอ้
ถีบถึงกับกระเด็นเลยทีเดียวครับแหมซาโตะนี่ไม่ธรรมดาครับอย่างที่บอกมาดู
ยอดโอ้ โอ
อาร์ ดับเบิลยู เอส ต้องแบบนี้ครับหนึ่ง สองสามแล้วเตะสูงครับมาเป็นคอมโบประสบการณ์ของพี่บัวขาวของเราครับ
้ย
ยืนห่างไม่ดีครับพี่บัวครับโอ้ยนี่ครับเตะซ้ายครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ยังไงครับซาโตะอ้าวลื่น
ว้า
ล้มลงไปครับลื่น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 
จังหวะยกขาแทงครับยืนขาเดียวครับเสียหลักไปแต่ว่าหลายคนนี่ใจหายใจคว่ำครับเอาบัวขาวเบียดเข้าไปครับมันหน้าแย่ไปก่อนมันหน้าแย่โอ้โหซาโตะนี่มีเข่ายาวๆ
เมื่อก่อน
โอ้
โอ้โหฮุกซ้าย
ขอบใจเด้อ โอเค
ว่าต้องดูแล้วครับ
โอ้โอ้ยโอ้ย
น้ อย โอ้
เอายังไง
ย บัด
โอ้โห
หล่นเลยโอ้ย
โอ้ไหวไม่ไหวเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่รู้ จบจบ โอ้
โอ้โห
ย แรกครับ สองนาทีสิบสามวินาทีครับบัวขาวล้างแค้นได้แล้วครับสิบสี่ปีที่รอคอยทำสำเร็จครับโอ้โห
โอ้นี่ครับสุดยอดครับ โอ้นี่ครับอย่างหล่ออย่างเท่เลยครับพี่บัวของเรา
เจ้ามันสุดยอด
โอ้โห
ครับ สิบสี่ปีครับอย่างที่บางติ๊บบอกครับถึงเวลาครับสางแค้นครับ ซาโตะก็พลาดนิดเดียวจริงครับ
โอ้ย ว่าโดนเต็มๆครับเดี๋ยว ผมมาดูครับจังหวะ